เป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่มากนะครับยิ่งใหญ่จริงๆก็เห็นเพลงมาหลายเพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วศิลปินทุกท่านก็ ร้องกันอย่างจริงจังร้องกันอย่างจริงใจร้องกันอย่างสุดชีวิตไม่ว่าจะร้องในแบบไหนร้องแบบ นุ่มแบบนวลแบบแข็งแบบห้าวแบบหวานหรือแบบอะไรล้วนแต่มีเนื้อหาที่หนักแน่นนะ ที่ดีมาก แล้วก็ได้รับศพท่าน ร้องเพลงให้ท่านส่งทางสุดท้าย ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อศพท่านเดินทางเข้าสู่ เมืองไทย หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าท่านตัวจริงๆแต่ถ้าอยากเห็นหน้าตอนนี้ ก็ได้นะครับได้ เวลา ค่ำคืนหาที่เหมาะๆสักที่หนึ่ง โล่งๆหน่อยไม่ต้องมืดไม่ต้องทึบๆเท่าไหร่แหงนขึ้นบนฟ้า จะเห็นดาวดวงหนึ่งที่เปล่งประกายเจิดจรัสอยู่นั่นคือตัวท่านนั่นคือใบหน้าของท่านที่เพ่งมองเมืองไทยอย่าง สงบนิ่งและ ถึงแก่นแท้ของชีวิตแล้วนะครับ กลับเข้ามาสู่บ้านเกิดเมืองนอนก็ ก็รู้สึกยังอะไรอาวรณ์เรื่องเมื่อกี้เลยเนาะกลับไปคุยใหม่อีกเที่ยวต่อไป โอ้เรื่องในป่ามันมัน มันสดใสนะครับมันน่ารักจริงจากผลพวงของการต่อสู้จากสิบสี่ตุลาจากหกตุลาไป จนกระทั่งออกมาถึงปัจจุบันนี้ก็ ก็ถือว่า ตัวเราแค่เป็น ผงธุลีที่ติด ไปกับรอยเท้าของสุนัขที่วิ่งตามกองเกวียนประวัติศาสตร์ ก็ยังได้มีชีวิตได้ขนาดนี้ดีได้ขนาดนี้ ผู้ที่เป็นผู้นำเป็นผู้ที่เป็นผู้เสียสละมากกว่าเราอีกใหญ่หลวง ผมคิดว่าเขาคงอิ่มเอมใจ เป็นหมื่นเท่าทวีคูณ และคงจะมีความสุขในชีวิตของเขาแน่ๆเลยเพราะว่าเขาเป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ และสหายเพื่อนฝูงที่เสียสละในป่าเพื่อนฝูงที่ ไม่ได้กลับมาก็ คงเป็นดวงดาว หลายร้อยดวง แม่ของสหายมาที่บ้านผมถามว่าเมื่อไรเขาจะกลับ ผมบอกว่า สักวันเขาก็จะกลับ เมื่อไรจะกลับสักวันเขาต้องกลับถามผมอยู่เป็นเวลาหลายปี และยังถามอยู่ถ้าเจอหน้าผมกระทั่งบัดนี้ พี่สาวพาแม่ไปที่วัด บอกว่า แม่ไหว้พระนะ เดี๋ยวน้องก็มา เขาคงจะมีความสุขกว่าเรานะ เขาคง ไปสู่เมืองที่งดงามเมืองที่ยิ่งใหญ่เมืองที่ เขาใฝ่ฝันตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ผมไม่อยากเดินไปแถวหลักเมืองเลยบ้าน แม่ของเพื่อนอยู่ตรงนั้น ผมไม่อยากผ่านไปตรงนั้นเลย เพราะแกจะต้องถามว่าเมื่อไหร่ ลูกจะกลับ นั่นคือความยิ่งใหญ่ความ งดงามของชีวิต นั่นคือเรื่องที่ ต้องบันทึกต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้อง ต้องพูดถึงต้องเขียนไว้ในประวัติศาสตร์เราน่าจะเขียนลงไปในหลักสูตรการเรียนของเด็กๆตั้งแต่อนุบาลด้วยซ้ำไปว่า น่าจะ รับรู้ ชีวิตของคนเหล่านี้ที่สร้างประเทศสร้างบ้านที่กอบกู้บ้านเมืองมา ตั้งแต่สิบสี่ตุลายี่สิบห้าปีมาแล้ว น่าจะอยู่ต่อไป คิดว่าอย่างนั้นนะครับก็คงจะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจึง จึงส่งเสริมแล้วก็ขอเข้าร่วมกิจกรรมนั้นอย่างเต็มที่ถ้าจากนี้ไปที่จะมีคิดว่าคงจะมีหลายๆที่หลายๆอย่างหลายๆหลายๆเรื่องราวทั้งนิทรรศการทั้งดนตรีทั้ง ภาพถ่ายภาพเขียนทั้ง อะไรต่างๆคณะกรรมการคงคงเตรียมการกันอยู่แล้วคงจะได้พูดคุยกันอีกนะครับ